โอ้ย ขอนนี่ครับพี่น้อง
ขอบคุณแบบใหม่พัชรีค่ะ
เบิ่ง ดอกก็กำลังพอดีพอดีครับผม
จ้ะ พี่น้องเบิ่งจ้ะ เบิ่ง เบิ่งนำสาวยุ้ยบ่าวในจ้ะ
เอา พอได้อยู่ครับพี่น้อง งามอยู่เนาะ
จ้ะ อุ้ย เบิ่งนี่อ้ายเอ้ย คุณน่ะ
โอ้ เห็ด อ๋อ ส่ำนี้งามครับ
ถ้ารุ่นนี้เนาะ
ครับผม
พอดีจ้ะ
ออกนำฮากเพิ่นครับ
จ้ะ ใส่นี่ก็พอดีจ้ะ นี่ฮากจ้ะพี่น้อง จ้า
ผมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะ พ้อกันในวันที่ 2 ธันวาคม 2567 จ้ะ วันนี้พาพี่น้องมาปีนภูปีนเขาจ้ะ
หาเห็ดบดครับพี่น้อง ได้ข่าวว่าเพิ่นออกเนาะ
แม่นจ้ะ มื้อนี้เฮาก็เข้าป่าแต่เช้ามืดจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นไปชมเฮาสองคนจ้ะ สิโชคสิหมานปานใดจ้ะ สิแตกน้อยแตกหลายปานใดเนาะเห็ดเนาะ
แม่นครับ
ไปกันเลยจ้า
ไปครับ
พิกัดใดอะ
กะภูบ้านหนองเม็กแล้วครับพี่น้อง ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับ ลุ้นกันเบิ่งครับว่าบ้านเฮานี่สิแตกน้อยแตกหลายปานใด ออกดอกแบบใดเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปครับ
ไปจ้ะ ปีนเขาปีนภูนำกันจ้า พี่น้องจ้า 2 ธันวาคม 2567 จ้ะ เกิดใหม่อีกรอบจ้ะ รอบนี้คักเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ แม่นครับพี่น้อง
ใส่เสื้อแขนยาวสองชั้นเด้อจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตหยิบจ้ะ เอาส่ำเอาได้เนาะ
ได้ข่าวว่าเพิ่นแตกเนาะ
แม่นจ้ะ
ขึ้นมาเบิ่งครับพี่น้อง แตกอีหลีครับ แตกหลายส่ำครับพี่น้อง
จ้า เอาส่ำหยิบได้จ้ะพี่น้อง เอาไว้ผู้มาทีหลังหยิบนำ <laughs> อุ้ย คักๆ จ้ะพี่น้องรอบนี้ บ่ผิดหวังกับหนาว 3 มื้อว่าหั่นจ้ะ บ่ได้หยิบบ่ได้ก็บ่เอาเด้อจ้ะ แต่ว่าถ้าแนวนี้ได้พอดีเนาะ
ครับผม แกงได้ครับส่ำ
ลุ้นนำเฮาไปเรื่อยๆ เด้อจ้ะพี่น้อง สิพ้อโอบบ่จ้ะ แต่ว่าเรื่องโอบโอบคัก หากสิใหญ่ส่ำใดเนาะ
ครับผม เก็บได้บ่แล้วครับผม
อุ้ย เบิ่งแม่อ้ายเอ้ย คุณน่ะ
โอ้
เห็ด คักแฮง คักแฮง
ถือว่าโอบแล้วเนาะ
โอบโอบ
แต่ว่าดอกบ่ทันใหญ่ครับพี่น้อง
เพราะว่าอากาศเย็นใหญ่สะจ้ะ คิดว่าเด้นี่
ก็สิมีขอนใหญ่ขอนบ่แล้วครับพี่น้อง จ้า แตกเรื่อยๆ เนาะ หลายรุ่นครับ
ขอนใดเพิ่นบ่ทันออกทีละเพิ่นสิออกรอบนี้ หรือขอนใดออกแล้วก็เกิดอีกก็เป็นนะเนาะ
ครับผม
อ่ะ หยิบได้แล้วจ้ะ
อ๋อ ส่ำนี้งามครับ
ถ้ารุ่นนี้เนาะ
ครับผม
พอดีจ้ะ
ไข่กวางหันอยู่เนาะ
แม่นจ้า แต่ละคนก็สิบ่พร้อมกันละ ย่างขึ้นมาน้อยเดียวจนได้ถอดเสื้อแล้วจ้ะพี่น้อง ปีนผาภูเนาะ
ครับผม
อุ้ย ดอกหนาคือดอกนี่มึงนี่
ออกนำฮากเพิ่นครับ
จ้ะ เก็บเลยเนาะ อากาศก็สิ ถ้าอากาศอุ่นขึ้นก็สิใหญ่ไวอยู่ไปจักบาดนี้ ถ้าอากาศเย็นคือเก่าก็ยากใหญ่จ้ะ นี่เห็ดหนาวแท้จ้ะ เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ใส่นี่ก็พอดีจ้ะ
เหรียญ 10 เนาะ
แม่น
รุ่นนี้ครับ
นี่ฮากจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ดอกหนาจ้ะ งาเพิ่นเนาะ
ครับผม
เก็บซ้ำเก็บได้จ้ะ ให้ได้หยิบก่อนหมู่นี่แก้ว <laughs> แม่นบ่อะ
แม่น
มื้อนี้เฮาพกตาเดียวจ้ะ แต่ว่าถุงเฮานั่นหลาย พี่น้องบ่ต้องห่วง กระสอบเอามาอยู่บ่ล่ะ
เอามา
นี่ ได้หาคนจ้ะ
พอดีเนาะ จ้ะ ใส่นี่ครับพี่น้อง
โอ้ย จากหน้าหนาวขี่รถมาเช้าหนาวเลยเด้อบาดนี้
เหงื่อแตกเลยครับ นี่เนาะ จ้ะ พอแล้วครับพี่น้อง ใส่ได้อยู่ครับ
ส่ำนี้ใส่บ่ได้ สิใส่ส่ำใด
เหรียญ 10 เนาะ
จ้า
ผมครับ
ไปหูเด็กน้อยจ้ะ
เอาเก็บเนาะ
จ้า รับก่อนก็ได้ ได้คอนนี้เนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวให้เอาดอกนี้นะ
เอาเลย บ่มีหมู่ดอก คือสิหลุมเดียวเนาะ
คนนี้คือสิหลุมเดียว อ่อนคัก เอาอันนี้กันเด้อ
นี่
เป็นจั่งใด บังบ่ ย่านบังก็ได้แฮงบังเนาะ ก็มีแน่ละ บัดบัง บัดบ่บัง คากกไม้เด้ออ้ายเอ้ย
ข้าก็คอยไปนะ
เป็นแต่แกงแซ่บ มีแต่ว่าสิแกงมันลงเมือฮอดเฮือนเพิ่นว่า เมื่อย ซื้อแนวใหม่กิน <laughs> เนาะ
ครับผม
ย้อน ขออนุญาตย้อนจ้ะ
พอได้ว่าเจ้าของได้หยิบแล้วเนาะ
มามื้ออื่นพอได้ว่า โอ้ ไคแน่เฮาหยิบแล้ว พอได้ว่าตัวหลาย
อ่ะ ไผมาก็หยิบแล้วครับพี่น้อง ว่า
ออกใหม่เนาะ
ครับผม
เอา พอได้ว่า อุ้ย ทางจามที่เฮาย่างมา ถ้าทุกคนเป็นแนวนี้เนาะ
ครับผม เอา มาเรื่อยๆ แล้วครับ ใหญ่ขึ้นเรื่อยคือกันครับ เห็ดก็ได้
ใหญ่ไปหนา
ม่วนจังซี่ก็อาจสิบ่ได้ถ่ายเนาะแม่
แม่นจ้ะ
แต่ว่าก็เก็บอยู่ครับ มีดอกงามอยู่ครับพี่น้อง
ดอกซ้อนก็มีเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย คันได้แนวนี้ เต็มค้อนเต็มค้อนนี่บ้า
โอ้ ทางนี้งามครับพี่น้อง กรีดแน่เนาะ
แม่นจ้ะ
ออกนำง่าเพิ่นครับ
นะ คันได้หักขาลิลงหลุมนี่ สวยจ้ะ
นี่ อีกอยู่
บ่เห็น
นั่นล่ะ สู้หนูหันน่ะ
เฮ้ยเลย
เนี่ย
นี่บ่ โอ้
กันนำง่าเพิ่นอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
จ้ะ กรีดแน่จ้ะ ง่าตกลง
เก็บมาแต่พุ่นแล้วครับ
มาแต่พี้บ่ เอา กรีดแน่เด้อจ้ะ ใส่กลางวัฒนะจังได๋ เท่าเก่าแล้วเนาะ
ตามเก่าแล้ว
อุ้ย ฮ้อนแฮง หรือเฮาย่างพักบ่
ประกอบกันเบิดนะ เบิดเนาะ
จ้ะ
เอา พอได้อยู่ครับพี่น้อง งามอยู่เนาะ
จ้ะ
เอา เก็บแม่นปะนี่
ให้พี่น้องเฮาเบิ่งดูพี่บ่
เอา เห็นผู้
เห็นอยู่บ่ เอา เห็นเก็บ ไปพี่ พี่น้องว่าให้เก็บไหลไปหากล้องจังบ่บัง แบ่งเก็บเป็นตอนเป็นตอน อาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดทุกช็อตทุกตอนเนาะ
ครับผม
บางขอนไปกันไกลกันก็หยิบเลยจ้ะ
เอาเลยบ่
แล้วแต่ผู้ถ่ายเด้ ผู้ถ่ายว่าเอาจั่งใดก็เอาจั่งซั้นเด้ ผู้เก็บ
จั่งบ่ได้ลบมาอีก ไล่ไปเลยป่ะ
ถ้าเต็มขอนสุดขอนปัดนี่สิได้ มื้อนี้สิได้เฮ็ดงานเหมาเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ยังเฮ็ดรายวันอยู่ แม่นบ่อ้าย
แม่นครับ
ตอนนี้เก็บแบบรายวันจ้ะ บัดไวก็มี บัดช้าก็มีแล้วเนาะ
แม่นครับ
บัดเมื่อยก็ช้าจ้ะพี่น้อง
<laughs> บัดย่างขึ้นพักมาเนาะ
แม่นจ้ะ เก็บไปแต่พี้เลย มื้ออื่นมื้อสิเป็นบินเนาะ
ครับผม
ถ้ารุ่นนี้จ้ะ
เอา ขอนนี้ดอกคือควรอยู่ครับพี่น้อง
สวยเนาะ
พู้นเนาะ
แม่นจ้ะ
พู้นครับ ดอกงามอยู่ครับ เก็บครับ
มาจ้ะพี่น้อง ทุกคน
พอดีเนาะส่ำนี้
จ้ะ เก็บนำสาวยุ้ยจ้า เมื่อวานพาพี่น้องไปเก็บผัก มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดจ้ะ
เห็ดก็เห็ดอ่อนๆ งามๆ ส่ำนี้ครับมื้อนี้
จ้ะ โอ้ย บ่แม่นตัวนี้
คันเมื่อยก็สิช้าแน่เนาะ
จ้ะ
คันบ่เมื่อยแฮงบ่ได้ก็สิไวแน่อยู่ครับ เดี๋ยวเอาข้ามไปก่อน โอ้ย
ใจเย็น ใจเย็น ล้มคุบนี่เฮ็ดจั่งใดนี่ พี่น้องมาอุ้มขึ้นเด้
มาอุ้มบ่ได้แล้ว ไกลปานนี้
<laughs> ส่งกำลังใจให้ก็ขอบคุณเลยเนาะ
ครับผม ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ แม่ปามีก็ยังเข้ามาให้กำลังใจคือเก่าครับ เอาสิ ในนี้ก่อนนี่ เห็นบ่
ดอกหนึ่งนี่บ่
เอ้ย ย่านเลยไว้ซั่นดอกว่า
บ่เลยดอก เลยก็กลับมาคือเก่าหั่นละ
แต่ว่าอาจสิบ่ได้ถ่าย
แม่น หนาวสามมื้อ มื้อนี้มื้อที่สี่ ได้การเลยจ้ะ
ตัวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย ขอนนี่ครับพี่น้อง
ขอบคุณแบบใหม่พัชรีค่ะ
เบิ่ง ดอกก็กำลังพอดีพอดีครับผม
จ้ะ พี่น้องเบิ่งจ้ะ เบิ่ง เบิ่งนำสาวยุ้ยบ่าวในจ้ะ
คุณเนาะ
สุดปัด โอ้ย
เก็บครับพี่น้อง
ใจเต้นตึกๆ บาดนี้ แต่เห็ดพอดีเก็บนี่ก็สิเก็บง่ายเด้ อุ้ย อ่อนซ้อน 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 โอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ย พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย เจ้าถิ่นเจ้าฐาน ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ บัดลางเทื่อย่างเขาก็หาบ่เห็นเด้นี่เนาะ
แม่นครับ
ว่าแม่นจื่อได้คักๆ จ้ะ
หาทางเข้าก็บ่พ้อ <laughs> หลังบาดเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ย เอารายวันคือเก่านี่แหละ แต่ว่าเก็บไว้กว่าเก่าอยู่
มั่งเลยเนาะ
มั่ง
เพื่อสิได้ไปขอนทางหน้าครับพี่น้อง บาดเมื่อยก็คือเก่าแล้วครับ
เก็บไว้หลายพี่น้องก็สิว่า
เก็บต่างเซามีแฮงครับ <laughs> คันเมื่อยเนาะ
จ้ะ
โอ้
อิหยัง
ไม้หัก
เก็บสองมือก็ได้อยู่ มันหังคือไวโพด บ่ทันมีไผเด้ตอนนี้
แม่อาจสิบังก็ได้ ลองเบิ่งติล่ะ
ลองเบิ่งก็บัง ความงามก็บ่เห็น แต่ละเห็ดงามๆ ก็บ่เห็น เก็บมือเดียวนี่ล่ะ
นั่นแหละ แล้วแต่ผู้เก็บเด้
สิแล้วจั่งเทื่ออยากเก็บนำสิฮู้บ่
อยากเก็บก็สิเดไปเก็บแล้วเนาะ
ต้องอย่าเก็บนำดอก ว่าแต่
ลูลงไปอีก มีอีกอยู่ สามดอก ฝั่งพุ้นก็มี ฝั่งนี้ก็มี
บ่ หรือลงต่ำกว่าเก่า
ต่ำกว่าเก่าแล้วเนาะ พุ้นติ ฝั่งนี้ก็มี นี่ โอเค
โอเค แปลว่าหยัง
โอเค แปลว่า
ตกลง
รู้เรื่อง
โอเค โอเค แปลว่าตกลง ตอนนี้บ่ทันมีไผเก็บ มื้อเดียวนี่แหละ เฮาก็เข้าป่าแต่ดึกแน่เนาะ
ครับผม เสียงรถก็สนั่นอยู่เด้
ไผก็สิไปไม้ไผไม้มันละ
ไม้เดียวกันก็มี
แม่น แต่ว่าที่สำคัญไผ
ฮอดบททีหลังก็ทีหลังตลอดเด้อครับพี่น้อง นี่เด้ นี่ก็มี
บทสำคัญไผสิเข้าก่อนเนาะ
อีก ทางลงก็มีอีก
เห็นอยู่ ใจเย็น
มีอีกบ่ ดอกเดียว
อันเดียวรู้เรื่อง เอาก่อน นี่เห็ดเฮาจ้ะ
มาขอนนี้แหละครับ งามพี่น้อง
งามมาหลายขอนอยู่ งามแฮงเนาะ
ครับผม
คักคือกันเนาะ
ครับผม
เก็บเลยจ้ะ
เก็บมาก เห็ดนี่มื้ออื่นเนาะสิงาม
บ่ได้ฮอดมื้ออื่นดอก
ไผมาก็หยิบแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ เฮายังหยิบ <laughs> แต่ว่าน้อยแฮงเฮาก็ อันใดหยิบบ่ได้เฮาก็บ่หยิบจ้ะ
ปาไว้นำเลยแม่ปะมิ
จ้า อ้าว พ่อปะมิลงไปเก็บจ้ะ งามอยู่เนาะเห็ดเนาะ
ครับผม ลำบากแน่ครับ ใส่ละกะต่าเฮาแม่นบ่นี่
ตาอยู่เทิงพี้แหล้ว ย่านกะต่าขวมมันข่อย เอาไว้นี่ เก็บไว้นี่นะ ขี้คอนบ่
นี่เลยละ
จับมันๆ เด้อ
ออกในหน้าผาครับ
เห็ดนี่ยังดอกน้อยอยู่เนาะ ส่วนมาก
แม่นครับ ส่วนมากเก็บบ่ได้เลยครับพี่น้อง
คันส่ำนี้นี่ โอ้ย บิน
หนาดีเนาะ ขอนแบบนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
นี่นะครับ
ค่อยๆเด้อ ย่านมื่น
มันแตกอีกอยู่เด้อแม่ป้าหมี
เออ จั่งมาเก็บ
หลายรุ่น มือถ่ายบ่คือมือเก็บปานใดครับ
ได้คือกัน
ได้เบิดซุดอกคือกันนะ
โอ้ ได้เบิดซุดอกคือกัน
หม่องยืนก็มิ่นแฮงครับ
อ่ะ ขึ้นมา
หน้าผา
อ่ะ สอง บ่มีเนาะ มีแต่แตกใหม่
มีแต่แตกใหม่ ทางขึ้นทางลงครับพี่น้อง เฮาสิเปลี่ยนหน่วยภูเนาะ
จ้ะ
ภูหน่วยนี่ดอกน้อยครับพี่น้อง เก็บบ่ได้ครับ อ้าว พุ่นแล้วครับ สูงๆ พุ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ลงมาสองพักแล้วครับ
เป็นงา
ส่วนมากก็สิเก็บได้แต่ใส่แนวนี้ครับพี่น้อง
จ้ะ ตอนเฮามาบ่ทันแจ้งบ่ทันใหญ่บ่จ้ะ
<laughs>
เบิ่งติล่ะจ้ะพี่น้อง แตกขนาดนี้ แตกเบิดเนาะ
ขาวๆ แม่นเบิดครับ ฝั่งนี้ก็มีเด้อพี่น้อง นี่ครับ ส่วนมากสิเป็นแนวนี้ครับ
พู้นอีกเนาะ
นี่เนาะ
น้ำหากจ้ะ เฮ็ดใส่สิงามกว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าสิได้งามอยู่บ่ล่ะพ่อปะมิ
<laughs> ขาวสะพัดเลยเนาะ
เขา ข่อยลูบเจ้าลูบ ข่อยลูบเจ้าลูบ หลอนไปเองเด้
มือเพิ่นใหญ่ เพิ่นใหญ่เองเด้
สิเหลือให้ใหญ่อยู่บ่ล่ะ
<laughs> อ้าว ขอเพิ่นออกนำก้นเนาะ
จนมันออกหก
<laughs>
แม่นจ้ะพี่น้อง
มีหลายรุ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
รุ่นน้อยๆ กำลังแตกก็มีคือเก่าครับ มาฮอดหน่วยภูหน่วยใหม่เลยเด้อครับ แต่ละหน่วยภูก็สิออกบ่คือกันเนาะ
แม่นจ้ะ นี่รุ่นพอดี
หางมีหน่อยครับเนี่ย
มื้ออื่นละสิรุ่นนี้หลาย คิดว่านะ ออกเป็นหย่อมๆ เนาะ
ครับผม มา มากำลังเหรียญใดนี่ เหรียญ 2 ก็มี เหรียญ 10 ก็มีครับพี่น้อง
โอ้ สวย หลายเหรียญเนาะ เอาไปพี่อะ มีเบิดทุกเหรียญ เหรียญสลึงก็มี <laughs> แม่นอยู่บ่อ้าย
แหม
เว้าเลยติล่ะ ให้เว้าผู้เดียว
น้อยกว่าเหรียญสลึงก็มีเลยครับ
ตะปูบ่เด้อ
ปล่อยไว้เนาะ
ปล่อยไว้ ขอนเดียวกันคนละสีเด้อ มา ทางนี้สีนี่
<laughs>
ทางนี้สีกาแฟ
ครับผม กลับมาสรุปผลงานเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
มื้อนี้พาพี่น้องออกมาหาเห็ดขอนครับ
เห็ดยังดอกน้อยแน่เนาะ
ครับผม กำลังออกใหม่ครับพี่น้อง หลายรุ่นอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ สิได้เก็บอีกหลายมื้ออยู่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้หมานไปตาหนึ่งมีแต่ใส่แกงจ้ะ ถ่ายแน่บ่ได้ถ่ายแน่เนาะ
แม่นครับ
ผลงานเฮาจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เต็มตาจ้า
ผลงานเฮาก็สิเป็นเห็ดแกงแล้วครับพี่น้อง บ่มีเห็ดสุบเนาะ
แม่นจ้ะ
มีทั้งดอกน้อย ดอกพอดี ดอกบ่ทันมีปลายขาวครับพี่น้อง
โอ้ กำลังออกใหม่
ครับผม ส่วนมากบรรยากาศก็สิเป็นตอนมืดเนาะ
แม่นจ้ะ เพราะว่าเฮาก็เข้าแต่เช้า เข้าแต่เดิกออกแต่เช้าจ้ะพี่น้อง แม่ปามีสิไปงานศพเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
น้องชายจ้ะพี่น้อง ลูกของอาจ้ะ เสียชีวิตอุบัติเหตุมาแต่กรุงเทพฯจ้ะ ศพก็มาฮอดบ้านตอนพ่อโทรมาบอกว่า 6 ทุ่มจ้ะ แม่ปามีก็สิไปซอยงานเนาะ
ครับผม
กะรอลุ้นกันจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นเนาะ
ครับผม
แม่ปามีก็สิมาคือเก่าแล้วจ้ะ มาแบบๆ <laughs> ผลงานมื้อนี้จ้ะพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะ ใจจริงก็อยากหาต่ออยู่จ้ะพี่น้อง การเจ็บการเป็นเนาะ
ครับผม
ถิ่มกันบ่ได้จ้ะพี่น้อง จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ช่องอีสานบ้านฉันแหน่เด้อจ้า แม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามี สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 2 ธันวาคม 2567 จ้า